เพราะว่าเขาเป็นกระต่ายไปค่ะ อายยา กินคำใหญ่อายยา
บ่ผู้หญิงอะ บัดกระต่าย
เพราะเขาว่าเขาเป็นกระต่าย
เฮ้ย ไม่มี
สวัสดีค่ะ สาวเดือนจ้า มาพบมาพ้อกันคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้สาวเดือนตำซั่วกุ้งดองค่ะพี่น้องค่ะ ตำซั่วกุ้งดอง แซ่บๆ นัวๆ บรรยากาศดีๆ มันต้องจัดค่ะพี่น้องค่ะ หลังเลิกงานคือเก่าค่ะพี่น้อง สภาพ โอ้ย จับปลาร้าแล้วก็มาเสยผม <laughs> เหม็นแต่บัดนี้ <laughs> แซ่บกว่ายาเนาะพี่น้อง มาจ้า อย่าสั่งแม่ปองกินก่อนเขาก็เด้อ ผัวข่อยทำบาร์บีคิว ใช่ไหมโมเสส พี่น้อง ผักบุ้ง สลัด ผักกาดหิน เนื้อส่วน คะน้าสลัด มาสับอะ มาแบบตำซั่ว ข้าวปุ้นอยู่ข้างล่าง แซ่บพวกเรา จัดจัด สภาพหลังเลิกงาน แต่ว่าบรรยากาศดีดีเด้อพี่น้องวันนี้ จักดีกี่บ่ แต่ว่าแดดดีขนาด แซ่บแบบนี้ ขนาดมาได้สวน หวาน งาข่อยบอกพูด แล้วว่าคือปลา แล้วว่าเขาเป็นกระต่ายไปค่ะ อายยา กินคำใหญ่อายยา
บ่ผู้หญิงอะ บัดกระต่าย
เพราะเขาว่าเขาเป็นกระต่าย
เฮ้ย ไม่มี
อันเจ้าเดือนวานใหม่เลยพี่น้อง เจ้าว่าพื้นไป กินคำใหญ่เลย แซ่บ แซ่บตัวเนี้ย ยินดีจ้ะ กินกับก้อยนะพี่น้องเนาะ เราจะถามเนี่ยกินบ่ แซ่บ ครับผม ทำไงแซ่บตัวยัง อร่อยนะ ทำไงแซ่บเนาะ นี่ข้อยว่า นางก็กินคือกระต่ายคือ ลมดี บรรยากาศดี เห็นภูเขา กุ้งดองก็นัว หวาน ใช่ ดองไว้หวาน กุ้งดองซีอิ๊ว มะเขือเทศเขียว แล้วสวนมันนะ แบบ คะน้ามาจากสวน พันกระปุก น้ำมันจับ บัก แซ่บนัว แซ่บนัว แบบ จบ คำเดียว มาจากงานละ ได้ข้าวปุ้นก็มี ได้ผักบุ้งก็มีแฮงเลยพี่น้อง ผักแซ่บ เข้ากัน ผักบุ้งงามๆ เนาะ ม่วนว่ะ คำใหญ่จังแซ่บ ดูฝ่าวจ้ะ ฝ่าวแซ่บ ฝ่าวเหมือนกัน น้ำสดกัน Yeah, what you can talk เหรอ ติดประสาท มันรู้ว่าลูกไผเฮ็ดอันวิดีโอ มะเขือเทศมาสวน
Hein ?
ผู้นั่งหลาย
Ben moi, je m'en allais. Je vais aller au, faut que j'aille au cimetière.
มันใส่สิ
Et puis après, je
กินบาร์บีคิวกับลูก ง่ายกว่า กินข้าวนำกันแลง On va, maman. On va pas manger avec lui ? Non ? Ok. Bonne nuit.
Bonne nuit.
ย่าก็บ่กินด้วย
De la salade.
Non, tu as trop
บ่กินข้าวกับลูก เดี๋ยวพามันข้างๆ กันละ ก่อนอย่าเล่นนะ แซ่บ